วันนี้ใครที่อยากจะหนีอากาศร้อนนะคะ ไปหาวิธีการคลายร้อนด้วยการล่องแพกัน ทีมงานอสมทจังหวัดเลยค่ะ พาทุกท่านนะคะ ไปที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะ สถานที่ที่เราจะพาไปนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยตาดคลาค่ะ ที่นี่นะคะมีการล่องแพผานางผาเกิ้งนะคะ อยู่ในพื้นที่บ้านผานางตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะเป็นพื้นที่รอยต่อนะคะ ระหว่างอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย แล้วก็อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่แต่บรรยากาศดีมากๆ ตามไปชมกันค่ะ บรรยากาศรอบๆนี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นท้องน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นภูเขาหินปูนนะคะ เป็นพื้นหลังอยู่ไกลๆ นี่บรรยากาศสวยมากๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีแพให้บริการนะคะ มีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เรียกกันได้ว่าสามารถที่จะมาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวทีเดียวค่ะ โดยค่าบริการล่องแพนะคะก็ 150 บาทต่อชั่วโมงค่ะ นั่งได้ไม่เกิน 15 คนนะคะ ซึ่งก็มีบริการเรื่องของอาหารเครื่องดื่มอาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อยนะคะ ไว้คอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะไปเที่ยวกันนะคะ นอกจากนี้เขาก็มีบริการเรื่องของการให้เช่าเสื้อชูชีพแล้วก็ห่วงยางนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะพาครอบครัวค่ะ มาล่องแพกันได้นะคะ ที่จุดล่องแพผานางผาเกิ้งอ่างเก็บน้ำห้วยตาดคลา บ้านผานาง ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยค่ะ